นี่พระยายเฒ่าเอ้ยมาไปวัดเด้อ มันนี่พระเพิ่นมาสันจังหันน้ำหลาย เพิ่นมารับ ผัดมารับอีหยังบอกอยู่ วัดว่างนางเย็น เลยเห็น ต้มเขาไปถวายเพิ่นแล้วก็ เอาเขาไปใส่บาตรทั้ง พระพิวิทยา แม่รัด ไปน้ำไปยายเท้า ป้านแม่ยายสวยหน่อย นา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 
ว้าว โอ้ยเฮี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 ย โอ้ยเฮียเฮียเฮียนี่ข้าวต้ม
โยโย
โอ้ยโอ้ยค่อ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 ย โอ้ย โอ้ยเฟียดเฟียด นี่ข้าวต้มไป
บ่แมน
อ่า ไป
มันลงค่อยเด้มันจะเฟียด
มันจะเฟียดไปแล้ว
มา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 เอาไปแล้วหม้อหนึ่ง
วันนี้ฝน วันนี้อีส้มขนข้าวต้ม นี่หม้อที่สองเหรอคะ
ใช่ค่ะ ลุกขึ้นมาทำตั้งแต่ตีสามนะคะ
โอ้โห อ่า
ไม่ใช่สวยให้เยียกับไป
วันนี้อีส้มไม่ว่างแม่แตน
แม่เฮ็ดข้าวต้มไปวัด
กับพี่วิทย์ต้องเดิน วันนี้เช้าที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีพระมา อยู่วัดบ้านโนนสะแบงหลายรูป ก็เลย ทำข้าวต้มไปถวาย
พระอาจารย์ท่านว่าพระหลาย
เพราะว่า ท่านมาพัก
โยมหลายก็เลย
ชั่วคราวเพื่อที่จะ ไป
แก้วออกไปสมทบเพิ่น
รับ ไปรับยศที่วัดวังน้ำเย็นใช่ไหมแม่
จ้า เพิ่นจะมารับ
มาแค่วันเดียวจะจะมาพักชั่วคราวเพื่อที่ว่า
ไอ้หยังบอก อยู่วัดบ้านหนองเย็น พระทางไกลเพิ่นก็แล่แว่มา หอดแตะเช้าเพิ่นเลยมา
เพื่อที่รอเวลาที่จะไป
สันเขาอยู่นี่ก่อนเพิ่นจังสิไป
วัดวังน้ำเย็น
ก็เลย จะต้มเขากับ เขาไปใส่บาตรที่ใส่กรอก กับขนมเปี๊ยก
ใจกรอกกับพี่น้องเอามาให้ขนมเปี๊ยะพี่น้องก็ส่งมาให้
จ้า พี่น้องเอามากะแม่แตงก็เฮ็ดมาใส่บาตรทุกสิ่งทุกอย่าง บ่เคยบาได้กินก่อนดอกต้องเอามาวัดก่อนโอ้
เอาจับอีก
จับพวกมันสิยาก
โอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้ มัธยาเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จอดรถไปได้บาทนี่
<laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มามา น้องมานมาไปวัดน้ำกันลูกมา
หนูจะไปวัดไหน
หนูจะไปวัดมหาชัย
ว่าแล้วคนละวัดแม่เราคนละกรุ๊ปหรอกกับเขา
คนละวัดเหรอ
คนละวัดแม่ ไปคนละวัดเรา
ตาประกอบแม่หนูจะไป
เราไปคนละวัดแม่
น้องมาสิไปวัดมหาชัยพะนะ แม่แตนสิไปวัดบ้านโน้นแสดง วัดเขา